คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในสายตาใคร แต่คุณต้องเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองที่สุดในแบบที่คุณเป็น เพราะเมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะเป็นแม่เหล็กที่ก็ดึงดูดผู้ชายที่รักและก็เห็นคุณค่าของคุณ ผู้ชายที่อยากจะดูแล อยากจะปกป้องคุณ อยากจะมีคุณไปในชีวิตของเขาในทุกวัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ ซีรีส์ดึงดูดรักแท้นะคะ อยู่เฉยๆยังไงให้ความรักวิ่งเข้าหานะคะ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ รักตัวเองก่อนค่ะ ผู้หญิงที่รักตัวเองคือผู้หญิงที่ดึงดูดรักแท้นะคะ สำหรับ อี พี ที่สี่นี้นะคะ ความรักแท้นะคะ ไม่ได้เริ่มจากการที่เราได้ใครสักคนมารักเรานะคะ แต่มันเริ่มจากการที่เรานะคะ นั้นตกหลุมรักตัวเองก่อนค่ะ เพราะว่าผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ คือผู้หญิงนะคะ ที่ส่งพลังงานออกไปว่าฉันคู่ควรกับความรักที่ดีงามที่สุด และผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ ไม่เพียงแต่จะดึงดูดความรักที่ดี ผู้ชายที่รักและก็ให้เกียรติเธอเท่านั้น แต่เธอยังดึงดูดโอกาส ความมั่งคั่งนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะใช้พลังงานเดียวกัน นั่นก็คือพลังงานของการรักและก็เห็นคุณค่าของตัวเอง และรู้ว่าเธอนั้นคู่ควรกับทุกสิ่งที่ดี เมื่อคุณอยู่ในพลังนี้นะคะ จักรวาลจะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเทนะคะ สิ่งดีงามทั้งหลายเข้ามาหาคุณ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ล่านะคะ จักรวาลจะจัดสรรมาให้คุณนะคะ เพียงแค่คุณเป็น และก็อยู่ในพลังของความรักนี้ให้ได้นะคะ เพราะผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ จักรวาลนะคะ ก็จะตอบสนองพลังนั้นกลับมานะคะ ด้วยการส่งทั้งคนรักที่ดีที่เห็นคุณค่า หรือว่าเหตุการณ์นะคะ ที่สะท้อนคุณค่าที่คุณมีอยู่แล้วภายในใจกลับมานะคะ เป็นเหมือนกระจกสะท้อน คุณจะไม่เจอใครนอกจากตัวคุณเอง ถ้าคุณอยากเจอคนที่รักและเห็นคุณค่าตัวเอง คุณจะต้องรักและก็เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะคะ และทำไมผู้หญิงที่รักตัวเองถึงดึงดูดรักแท้ ทำไมการรักตัวเองมันถึงได้มีพลังมหาศาลถึงสามารถทำให้จักรวาลนั้นส่งความรักที่คู่ควร ส่งสิ่งดีงามโอกาสมากมายเข้ามา เพราะนะคะ ผู้หญิงที่รักตัวเองนะคะ หนึ่ง เธอจะมีพลังของความมั่นใจค่ะ เมื่อคุณรักตัวเองนะคะ คุณจะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อใคร นะ คุณจะไม่คอยวิ่งไล่ตามใคร คุณจะไม่คอยพิสูจน์ตัวเองนะคะ คุณจะยืนหยัดนะคะ อย่างอ่อนโยนและก็งดงามในพลังของคุณนะคะ เพราะคุณรู้ว่าผู้หญิงที่คุณเป็นนะคะ คือ energy ที่จักรวาลจะเททั้งความรักและก็โอกาสมากมายเข้ามาหานะคะ ข้อที่สองนะคะ ผู้หญิงที่รักตัวเองจะมีความเต็มอิ่มจากภายใน เธอเติมเต็มความรักของตัวเองแล้วจากภายใน เธอไม่ได้รอความรักจากใครเพื่อมาทำให้เธอเต็มนะคะ แต่เพราะเธอเต็มอยู่แล้วค่ะ และความรักจากผู้ชายใดๆที่เข้ามานะคะ จึงไม่ใช่เข้ามาเพื่อเติมเต็มเธอ แต่เข้ามาเพื่อขยายความรักที่เธอมี เพื่อแบ่งปัน เพื่อสร้างนะคะ กันและกันนะคะ ให้เติบโตต่อไปนะคะ และข้อที่สามนะคะ การตั้งขอบเขตที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจึงไม่ยอมให้ใครนะคะ มาทำร้ายจิตใจหรือว่าจิตวิญญาณของคุณอีกนะคะ ความรักแท้ที่เข้ามานะคะ จึงเป็นความรักที่เคารพและก็เห็นคุณค่าของคุณ คือเป็นพลังงานเดียวกันกับคุณ เพราะคุณจะไม่เจอใครนะคะ นอกจากตัวคุณเองนะคะ วันนี้นะคะ คนรักที่คุณมีอยู่ในชีวิต คือกระจกเงาที่สะท้อนความรักที่คุณมีจากภายในตัวเอง ถ้าผู้ชายคนที่คุณมีอยู่เขารักและให้เกียรติคุณนะคะ นั่นก็แสดงว่าคุณเป็นผู้หญิงที่รักและก็ให้เกียรติตัวเองนะคะ แต่ถ้าตรงกันข้าม มันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณ เพราะว่าหลังจากวินาทีนี้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยน energy มาถือมายืนอยู่ในพลังของผู้หญิงที่รักและก็เห็นคุณค่า แล้วก็ส่งพลังใหม่นั้นออกไปนะคะ ทีนี้นะคะ แล้ววิธีการที่เราจะรักตัวเองในชีวิตประจำวัน มันจะทำได้ยังไง เราจะต้องทำแบบไหนล่ะคะ ถึงจะเรียกว่าเรารักตัวเองนะ วันนี้นะคะ มันมีวิธีง่ายๆนะคะ ที่เราทำ แล้วมันเป็นการบอกกับร่างกายเรา กับจิตวิญญาณเราว่าเรานั้นรักตัวเองมากแค่ไหนนะคะ สิ่งที่คุณจะทำนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ คุณบอกตัวเองเลยนะคะ พูดกับตัวเองในกระจก ฉันคู่ควรกับความรัก ความสุข และความมั่งคั่ง คำพูดมีพลังมหาศาล พูดให้ตัวเองได้ยินทุกเช้านะคะ พูดแบบนี้นะ วันละสามครั้ง หรือหลายๆครั้งได้ยิ่งดี เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย ให้คุณพูดกับตัวเอง ฉันคู่ควรกับความรัก ความสุข และความมั่งคั่ง และก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ มันคือการที่คุณบอกกับร่างกายตัวเองว่าคุณนั้นปลอดภัยค่ะ คุณนั้นคู่ควรค่ะ สองนะคะ ดูแลดูแลอุ๊ยสองค่ะ ดูแลร่างกาย เหมือนกับว่าร่างกายคุณนะคะ คือวัดอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของวิญญาณของจิตวิญญาณคุณนะคะ เพราะร่างกายเรามีเพียงร่างกายเดียวนะคะ เราจะต้องดูแลร่างกายเรานอนให้พอทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ ดื่มน้ำสะอาดออกกำลังกาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นจากร่างกายเรา ถ้าวันนี้ร่างกายคุณดี พลังจิตคุณจะดี เมื่อพลังจิตคุณดี คุณจะส่งพลังงานของความรักออกไปนะคะ แล้วก็นะคะพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนเสมอ คุณจะต้องใจดีกับตัวเองนะ คุณพูดดีกับคนทั้งโลก แต่คุณอย่าลืมที่จะไม่พูดดีกับตัวเอง คุณต้องอ่อนโยนกับตัวเอง เธอน่ารักจังเลย เธอคู่ควรกับความรัก เธอสมควรที่จะได้พักผ่อน เธอคู่ควรกับอาหารดีๆ อะไรก็ช่างนะคะ ปลอบโยนตัวเองค่ะนะคะ เมื่อคุณเหนื่อย ให้คุณพักนะคะ ถ้าคุณเหนื่อยให้คุณพักค่ะ คุณไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อใครค่ะ คุณจะต้องรู้ตัวเอง เพราะถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วคุณไม่พัก มันไม่มีใครที่จะช่วยคุณได้ คุณจะต้องฟังเสียงหัวใจร่างกายตัวเอง ถ้าคุณเหนื่อยไม่ต้องฝืนค่ะ พักค่ะ คุณคู่ควรกับการพักค่ะที่รัก พลังเฟมินินนะคะ คือพลังของความเบาสบายค่ะ พักผ่อนค่ะ ใช้ชีวิตนะคะ ทำอะไรช้าลง ทานอาหารช้าลง ดื่มกาแฟก็ละเมียดละไมนะคะ เดินเล่นในสวนดอกไม้นะคะ เป็นการบอกกับร่างกายว่าเราปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเมื่อคุณทำอะไรช้าลงนะคะ มันเป็นการที่คุณนะคะบอกกับร่างกายว่าคุณนั้นมีพร้อมแล้ว คุณไม่ได้ขาดนะคะ และเมื่อคุณเจ็บนะคะ ให้คุณกอดหัวใจตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปวิ่งหาใครให้กอดนะคะ เมื่อคุณรู้สึกเจ็บนะคะ ให้คุณกอดตัวเอง แล้วก็พูดกับตัวเอง เธอปลอดภัยแล้วนะ ฉันรักเธอนะ วันนี้เป็นวันที่สวยงามนะ เราจะผ่านไปด้วยกันนะ คุณทำแบบนี้ค่ะ ร่างกายของคุณนะคะ จะรับรู้ถึงความรักนะคะ และเมื่อร่างกายของคุณรับรู้ถึงความรัก รับรู้ถึงความปลอดภัยนะคะ คุณนะคะ จะมีพลังในการที่จะนะคะ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามนะคะ และพลังนี้ก็จะส่งออกไปเพื่อดึงดูดนะคะ สิ่งที่ก็อยู่ในพลังงานเดียวกันกับคุณเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้การรักตัวเองเท่ากับรักแท้ค่ะ ถ้าคุณต้องการรักแท้คุณจะต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเลยนะคะ อย่างที่นิดแชร์ไปตะกี้นะคะ คุณไม่ต้องเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในสายตาใครค่ะ คุณแค่ต้องเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองที่สุดในแบบที่คุณเป็น เพราะเมื่อคุณรักตัวเองแล้วนะคะ คุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้ชายที่รักและก็เห็นคุณค่าของคุณอย่างแท้จริง ผู้ชายที่อยากจะดูแลคุณ อยากจะปกป้องคุณไปตลอดชีวิตนะคะ แล้ววันนี้นะคะ หลังจากฟังวิดีโอนี้จบนะคะ เราก็มีคำถามนะคะ สามคำถามนะคะ เพื่อสะท้อนว่าตอนนี้คุณนั้นอยู่ในระดับของผู้หญิงที่รักตัวเองมากแค่ไหนนะคะ หรือว่าคุณยัง ต้องเรียกร้องความรักจากข้างนอกอยู่ สามคำถามนี้นะจะสะท้อนว่าคุณนั้นรักตัวเองได้ดีแค่ไหนนะคะ ตอบคำถามนี้ในใจก็ได้ หรือว่าจะเขียนใต้วิดีโอนี้ได้ยิ่งดีเลยนะคะ คำถามแรกนะคะ ฉันกำลังรักตัวเองจริงๆอยู่หรือเปล่า ฉันกำลังรักตัวเองจริงๆอยู่หรือเปล่านะ คำถามที่สองค่ะ หรือว่าฉันกำลังรอใครบางคนมารักฉันแทนที่ฉันจะมอบรักนั้นให้ตัวเอง คำถามที่สองค่ะ หรือว่าฉันกำลังรอใครบางคนมามอบความรักให้ฉันแทนที่ฉันจะมอบความรักนั้นให้ตัวเอง คำถามที่สามค่ะ ถ้าวันนี้ฉันรักตัวเองมากกว่านี้สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ฉันจะทำอะไรให้ตัวเองเป็นสิ่งแรก ถ้าวันนี้ฉันรักตัวเองมากขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฉันจะทำอะไรให้ตัวเองเป็นสิ่งแรกนะคะ เมื่อคุณเริ่มต้นรักตัวเอง คุณไม่ได้แค่ดึงดูดรักแท้นะคะ แต่คุณกลายเป็นความรักแท้แล้วค่ะ และจักรวาลนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก ทำงานส่งสิ่งที่คู่ควรที่สุดมาให้คุณนะคะ เมื่อคุณเป็นผู้หญิงที่รักและก็เติมเต็มตัวเองจากข้างในนะคะ จักรวาลนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานไว้ได้ สิ่งที่จักรวาลทำได้คือจักรวาลจะเท นะคะ ความรัก ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งอยู่ในพลังงานเดียวกันกับคุณนะคะ เข้ามาให้คุณนะคะ นี่คือกฎที่ทรงพลังมากนะคะ เมื่อคุณเป็นพลังงานแบบไหน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ เมื่อคุณเป็นพลังรักค่ะ ทุกสิ่งในชีวิตสถานการณ์ต่างๆนะคะ ก็จะเข้ามาโอบอุ้มคุณ ก็จะเข้ามาด้วยความรัก แต่เมื่อคุณเต็มไปด้วยความขาด คุณส่งพลังงานขาดนะคะ คุณก็จะไปดึงดูดสิ่งที่ขาด ผู้ชายที่ก็ไม่แน่ใจ ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องเหนื่อย ที่ทำให้คุณต้องปวดหัวนะคะ ที่ทำให้คุณต้องคอยไล่ตามนะคะ เพียงแค่คุณปรับพลังงานของตัวเองค่ะที่รัก วันนี้นะคะ ความรักแท้นะคะ มันเริ่มต้นจากการที่เรานะคะ กลับมาทำงานจากภายในนะคะ วันนี้นะคะ ผู้หญิงเราทุกคนนะคะ นี่ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนนะคะ คุณสามารถสร้างรักแท้ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์นะคะ ส่งออกไปนะคะ ให้เพื่อนผู้หญิงนะคะ ที่รักของเรานะคะ ได้ฟังกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณนะคะ แบ่งปันความรัก คุณก็จะได้รับความรักนั้นกลับมาเช่นกันนะคะ และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมแบบลึกซึ้ง นะคะ วิธีการอยู่ในพลังเฟมินินนะคะ การที่คุณนะคะ อยู่ในพลังเฟมินิน เป็นผู้หญิงที่ เงียบยังไงให้ดึงดูด เงียบยังไงที่เป็นการส่งพลังงานออกไปว่าคุณนั้นเต็มแล้วอิ่มแล้วนะคะ เพราะเมื่อคุณนะคะ กลับมาอยู่ในพลังงานเฟมินินของตัวเอง และก็อยู่ในพลังงานที่ใช่ค่ะ คุณจะดึงดูดความรักที่ใช่ หรือว่าถ้าคุณมีความรักอยู่นะคะ คุณจะสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ชายคุณได้ด้วยพลังงานของคุณที่เปลี่ยนไปค่ะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้ให้ลึกซึ้งนะคะ แล้วเอาไปปฏิบัติได้จริงเห็นผลจริงใน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ นี่มีอีบุ๊กที่ชื่อว่า Modern Silence ค่ะ อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ เราจะพาคุณนะคะ กลับเข้าสู่พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของความเบาสบายผ่อนคลายนะคะ เป็นผู้หญิงที่เงียบยังไงให้ดึงดูดนะคะ เป็นผู้หญิงที่ทำน้อยแต่ได้เยอะนะคะ เป็นผู้หญิงที่อยู่เฉยๆยังไง แต่จักรวาลเทความรักความมั่งคั่งมาให้นะคะ แล้ววันนี้นะคะนิดให้ในราคาพิเศษเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยี่สิบ คนแรกนะคะ ที่แคปวิดีโอนี้ไปนะคะ คุณจะได้รับฟรีนะคะ อีบุ๊กนะคะ สามร้อย ประโยคมหัศจรรย์นะคะ พูดยังไงให้เชื่อมโยงถึงหัวใจเขา ถ้าคุณมีอีบุ๊กสองเล่มนี้นะคะ รู้วิธีการอยู่ในพลังเฟมินิน เงียบยังไงให้ดึงดูด และก็พูดยังไงให้เชื่อมโยงถึงหัวใจเขานะคะ รับรองค่ะ จักรวาลนะคะ ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเทความรัก ความมั่งคั่งเข้ามาหาคุณนะคะ และนะคะ ถ้าคุณพร้อมจะเรียนรู้แล้วนะคะ Line ค่ะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ แอด Aroontip เอาไปเลยในราคาพิเศษ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมของแถม E-book สามร้อย ประโยคมหัศจรรย์มัดใจชายนะคะ แล้วทักมานะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมีความรักที่คุณนั้นปรารถนานะคะ ก็ทักไลน์ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องพนักงานคอยดูแลนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ